ข้อที่2คือ I make money when I do what I love หมายถึงว่าฉันสร้างเงิน จากอะไรที่ฉันรัก จากการทำในสิ่งที่ฉันรัก อ่ะ เรื่องนี้แม่งแจ่มเมย์จะบอกเลยนะ energy สร้างเงินมาจาก energy ที่เราทำอะไรแล้วเราเหมือนแบบเหมือนไม่ได้ทำงานอะนึกออกไหมคุณเข้าใจไหม energy สร้างเงินคือคุณเวลาคุณ action ทำอะไร บางคนเห็นว่าคุณไม่ทำงานเหนื่อยมากเลย แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่งาน มัน happy มาก มันมีความสุขมาก แล้วจงเลือกทำเฉพาะสิ่งที่คุณอยากจะทำ LADYMAY บอกเลยว่า LADYMAY รวยขึ้น มั่งคั่งขึ้น เพราะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรที่ไม่อยากทำปัดตัดคลิปหรือตอบ inbox ตอนนี้เลยไม่ตอบ inbox แล้วนะคะ ให้แอดมินตอบ ใครที่จะมา consult ส่วนตัว ทักแอดมินได้ ตอนนี้ไม่ตอบ inbox แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้โฟกัส coaching คน ใครที่อยากจะมาปรึกษา ทักแอดมิน coaching ส่วนตัว ตอนนี้ไม่ตอบ inbox แล้ว แล้วก็ตัดคลิปโฟกัสลูกน้องให้ไปตัดคลิปเลย ตอนนี้ทำแค่ไลฟ์สอน coaching จบ เงินเข้ามหาศาล เงินเข้ามหาศาล เพราะเมย์ให้งานที่เมย์ไม่ชอบให้คนอื่นทำโฟกัสสิ่งที่ใช่ โฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำเงินที่สุด ดังนั้นเมื่อไหร่ที่หนูเห็นสิ่งที่หนูรัก หนูจะทำเงินจากมันได้เยอะมาก เพราะหนู enjoy โอเคไหมความสำเร็จไม่ใช่ว่ามันมาตอนที่หนูได้เงินแล้วนะลูก ความสำเร็จของงานคือในขณะที่หนูทำอ่ะ หนูมีความสุข นั่นคือความสำเร็จ เมย์กล้าพูดเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เมย์ทำอะไรแล้วเมย์ไม่มีความสุข เมย์จะต้องเครียดหรือกังวลหรือจิตตก เมย์ปล่อยเลยนะ ถึงแม้งานนั้นมันจะได้เงินมากขนาดไหน เพราะเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันไม่เต็มอิ่ม มันไม่อิ่มเอมเนี่ยเหมือน LADYMAY ก่อนไลฟ์อะถ้าวันไหนไม่อยากไลฟ์ไม่ไลฟ์นะ คุณจะบีบคอ LADYMAY ให้ตายว่า LADYMAY มาไลฟ์เถอะ ไม่มีอารมณ์ไลฟ์ไม่อยากไลฟ์เวลาไลฟ์มันคือการ entertain ตัว LADYMAY เอง ฉันได้เห็นตัวเองแต่งตัวสวยๆ ฉันได้พูดคุยกับผู้คน ฉันได้แบ่งปันในสิ่งที่ฉันได้เรียนมา ฉันได้ไปอ่านมา แล้วฉันมาแบ่งปันพวกเธอ ไม่ใช่ว่า LADYMAY ให้คุณอ่ะ คุณให้ LADYMAY ด้วย คุณให้การตอบรับ คุณได้พูดคุยกัน ได้เห็นคนที่ get และตื่นรู้ ดังนั้นนี่คืองานที่เมย์รัก โอเคมา ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องทนอยู่กับงานที่คุณไม่ชอบ คุณอาจจะรวยจากมันนะ แต่คุณจะป่วยเพราะมัน จริงไม่จริง คุณอาจจะได้เงินเยอะ แต่คุณจะป่วยเพราะมัน คุณจะต้องเอาเงินไปรักษาตัวเอง ความสำเร็จไม่ใช่การได้เงินจากงานนั้น แต่คือการทำในงานนั้นแล้วแม่งโคตรรัก โคตรร่ำรวย เมื่อไหร่ที่คุณมี passion กับงานของคุณอะมันมีร้านเสื้อร้านหนึ่ง เขาขายชุดวินเทจ เสื้อวินเทจที่เป็นแบบตัดเย็บพิเศษ เป็นเสื้อมือสองที่เอามาทำดีไซน์ใหม่ แล้วก็ขายไลฟ์ขาย คนอื่นเขาซื้อเสื้อมาไลฟ์ขาย ตัวละ100 200 300ใช่ไหม ร้านนี้ขายเริ่มต้นสตาร์ทที่ 3,500 ลูกค้าแม่งตบแย่งกันซื้อ เพราะว่าทุกสินค้ามีชิ้นเดียวในโลก แม่งเขามี passion กับงานของเขาอะแล้วงานเขาขาย 3,500 ขายหนึ่งตัวไม่สบายแล้ว บางคนขายเป็น 10 ตัวกว่าจะได้ 3,500 จริงปะแต่ของเขาคือตัวละ 3,500 ขายไลฟ์ครั้งหนึ่งไลฟ์ละ 3 ล้าน เนี่ย งานจากสิ่งที่รักอะแล้วดีไซน์ใหม่ทุกตัวก็คือเป็นเสื้อมือสองไง มันไม่มีซ้ำอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาประดิษฐ์ประดอยใส่นู่นใส่นี่ ใส่ลูกมงลูกไม้ใส่อันนู่นของเขาอะดีไซน์เขาอะสตาร์ทที่ 3,500 สูงสุด 30,000 แล้วไงอะงานที่เขารักอะพอคนมันเห็นว่าคนนี้แม่งทำงานที่รัก แม่ง enjoy อะแม่งมีความสุขอะแม่งเสื้อสวยอะแม่งแบบอยากใส่อะคนแม่งซื้อเอง ทุกคนค่ะ หลายคนนะชอบแบบมองว่าแม่งเศรษฐกิจไทยแบบมันแย่นะ แบบคนใช้เงินอย่างประหยัดฉันต้องลดราคาสินค้านะ ฉันต้องทำสินค้าให้ราคาถูกมาก แล้วจะได้ช่วยคนได้เยอะ แต่เมย์บอกเลยนะ ในตลาด LADYMAY ลูกค้า LADYMAY มีแต่พรีเมียมหมดเลย เพราะอะไร คนที่ดึงดูดลูกค้าพรีเมียมคือคนที่ทำในสิ่งที่รักแล้วเป็น passion คุณมาทำสัญญากับ LADYMAY ไหมคุณต้องช่วยคนรวย คนรวยเขาไม่รู้ว่าเอาเงินไปใช้ที่ไหน สิ่งที่คุณต้องทำอยากช่วยคนรวยไหมคะ รู้ไหม กลุ่ม super rich คือ 3% ของประเทศอะไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหน เพราะสินค้ามันราคาถูกเกลื่อนตลาดไปหมด แล้วถูกไม่พอเฮงซวย แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีสินค้าหรือ product หรือผลิตผลของคุณที่แม่งดีอะตอบโจทย์แล้วราคาสูงกว่าชาวบ้าน และแม่งดีอะพรีเมียมยอมจ่าย คุณจะได้ลูกค้าอีกเกรดหนึ่งเลย ชอบมา นี่เห็นคุณเห็นไหม mindset การเงินที่คุณไม่เคยได้สอนมาจากไหน คุณดูข่าวแม่งเศรษฐกิจแย่ คุณแม่งทำยังไง หารราคา หารราคา ลดราคา dump ราคาโปรโมชั่นเซลล์แล้วเซลล์อีก แล้วคุณก็อะไร เสียลูกค้า ลูกค้ามาซื้อคุณครั้งเดียว เพราะแม่งราคาถูกคนดูถูก เคยเป็น แต่พอเปลี่ยน mindset เรื่องการเงิน ว่าจะต้องทำสิ่งที่ฉันรัก แล้วฉันได้เงิน แล้วโฟกัสกลุ่มคนมั่งคั่งร่ำรวย เพราะคนกลุ่มนี้เขาไม่รู้เอาเงินไปใช้ที่ไหนอ่ะ คุณอยากได้ไหมคุณอยากดึงดูดกลุ่มคนลูกค้าแบบนี้ไหมคะ อยากได้ไหมคะเลยไม่มีคลาสไม่พูดไม่ได้ปะ The Law of Premium The Law of Premium 27 กฎดึงดูดคู่รัก และลูกค้าพรีเมียม คุณขา ตอนนี้คนใช้ dumb money everything everywhere ก็คือใช้เงินซื้ออะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ แต่ดีกว่าไหมที่เขามาใช้เงินกับเรา คนกลุ่มมั่งคั่งกลุ่ม 3%ที่คุณจะใช้ The Law of Premium 27 กฎดึงดูดคู่รัก คู่รักด้วยนะคะ คนที่อยากได้คู่พรีเมียม คู่รักที่แบบมีความมั่งคั่งร่ำรวย หรือลูกค้าที่แบบยอมจ่าย นี่คือกฎทองคำที่จะทำให้คุณดึงดูดคู่รักและลูกค้าพรีเมียม คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณคาคอร์สสอน ระหว่างที่ LADYMAY สอน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ LADYMAY ทุกๆคลิป เพราะ LADYMAY เอากฎ The Law of Premium เอาไปใช้ และเมย์บอกเลยนะคะ ใครที่เบื่อกับการขายของราคาถูก หรือเจอแต่ผู้ชายราคาถูก ผู้ชายไม่ซื่อสัตย์ผู้ชายหลอกเอาเงิน คุณต้องโฟกัสคลาสนี้ ใครที่สนใจราคาคอร์สนี้ บอกเลยว่าราคาเต็มหลักแสนแน่ๆนะคะ ปีหน้าจะขึ้นหลักแสน ราคาเต็มเกือบหลักแสน ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ 19,000 บาทถ้วน 19,000 บาทถ้วน LADYMAY โฟกัสเฉพาะคนที่อยากอยู่ในกลุ่มพรีเมียมและดึงดูดลูกค้าพรีเมียมเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ทัก inbox มาได้เลย The Law of Premium แม่อยากซื้อมาก 19,000 บาท ใครช้าเมย์ไม่รู้นะ แต่หลักแสนเนี่ยเมย์ไม่รู้นะ คุณต้องรีบนะ เพราะว่าคอร์สนี้โปรโมชั่นขึ้นทุกวัน โอเคไหมขึ้นทุกวันนะคะ The Law of Premium
ชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ LADYMAY ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ LADYMAY Love Master ครูสอนรักแท้ และสอนออนไลน์เบอร์1ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย